สำบายดียามเช้าจ้า สวัสดีท่านผู้ดูท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ เทยมาแล้วค่ะ เทยมาโมแล้วค่ะ มองไปมองมานี่เราต้องสู้รบตบมือกับยาย่าเยอะขนาดนี้จริงๆเหรอเนี่ย แบบสู้แบบไม่หวาดไม่หวั่นสู้แบบไม่ถอยนะคะ ยาย่าก็ตั้งใจเกิด เทยก็ตั้งใจถอน มองไปรอบๆดูสิคะ เพิ่งถอนไปว้าโตไวจัง อ้ายซีซั่นนี้จะพบกับความหลากหลายค่ะ กับกำลังเตรียมนะคะ กำลังเตรียมแบบ กำลังเตรียมแปลง ก็มีไปแล้วมีสวัสดีค่ะน้องกะเพราเงินกะเพราทอง น้องแมงเลอเพิ่งลงไปเมื่อวานแล้วก็มีน้องสารแหน่ด้วยค่ะ น้องสารแหน่ก็ ตุยบ้างรอดบ้าง แต่เธอก็ตั้งใจนะคะตั้งใจ ตั้งใจพอ เมื่อมือหนึ่งวันวันหนึ่งเธอกะ ไปออฟฟิศ น้องต้นเข่าแน่คือไปเบื้องหน้าจากของที่นี่คือออฟฟิศนะคะ ที่นี่คือออฟฟิศแปลงปลูกผักนะคะ ของน้องยินลีนะคะก็ไปเยี่ยมน้องยินลีเขาก็ต้องมาหน้าน้องยินลี บางทีก็ไปหน้าจากของแน่ไปหน้าจากของคือไปเบื้องปลูกเขานะคะ มาเนี่ยก็เบื้องว่าเบื้องน้อง ผักชนิดต่างๆน้องโฮลากับมิแต่ว่าน้องโฮลาถ้าได้เป็นโรคหยาเลยค่ะ ที่จริงน้องโฮลากับพ่อได้ขายอยู่ห้าบาทสิบบาท ก็ประมาณนี้แหละค่ะชีวิตเนาะค่ะอยู่น้ำบ้านน้ำเมือง เอาในเอานอนเอาไลน์กับว่าได้เอาซ้ำที่เขาเอาได้เนี่ยแหละค่ะ ไอ้ เนาะ คันสิคิดหลายหวังสูงเกินเนาะมันกะ ว่ามันหวังดอก ถ้าสมมติว่าเรา เราต้องการแบบเยอะๆเยอะๆอย่างเงี้ยเราก็คือเราก็ต้องคาดแล้วแหละ คาดหวังมันจะทำให้เราเป็นทุกข์ไปเปล่าๆเธอก็เลยว่าทำพยายามคาดหวังอย่างเยอะเธอก็แค่มีความหวังไปวันๆนะคะว่า ปลูกผักขายได้ห้าบาทสิบบาทพอได้ซื้อกับข้าว พอได้ซื้อกลับนะคะข้าวไม่อยู่ ก็เฮ็ดนาปลูกข้าวกินเองนะคะ ปลูกผักบ้างนะคะ เฮากะ พอได้ซื้อกินสืบมื้อปานนี้ละจ้า ชีวิตนั่นเนาะคันนั้นไปหวังอ๋อเดี๋ยวละสี่สาหาหมื่น <gasps> อ๋อตายก่อนพอดีจ้า พ่อพี่น้อง ราคาผลผลิตทางการเกษตรปีนี้กับบ่ค่อยดีเนาะ เคยปลูกผักก็ตกต่ำแห้ง ตกต่ำตบมากเลยค่ะ แต่เราก็สู้สู้ปลูกต่อไป บางเทื่อก็อาจสิได้ทุนบ้าง บางเทื่ออาจสิบ่ได้ทุนเลยจั่งซี้นะคะ แต่เราก็ต้องสู้ปลูกต่อไป แล้วก็เราต้อง ไทบ้านไทเมืองเพิ่นเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดบ่เฮ็ดยากคือเทยเดะค่ะ บ่ต้องมาลกหญ้าคือเทยดอก แต่เทยน่ะค่ะมาลกหญ้าหญ้าออกนั่นน่ะค่ะ กะเทยบ่มักรกนั่นเนาะ ส่วนใหญ่เพิ่นก็สิใช้สารกำจัดวัชพืชนะคะ ฉีดพ่นไปเลยค่ะ แต่เทยก็บ่ฉีดดอก เป็นหยังเทยจั่งบ่ฉีดติ เพราะว่าเทยต้อง คันสิเว้าเนาะ ก็คือเทยต้องลุยทุกวันน่ะค่ะ ลุยก็คือบางวันก็ต้องรดน้ำน้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเราฉีดลงดินปุ๊บนะคะ เวลารดน้ำมัน มัน มันท่วมร่องจั่งซี้นะคะ มันท่วมเป็นร่องร่องจั่งซี้นะคะ ร่อง ร่องแปลงผัก มันก็สิเฮ็ดให้เทยนะคะ ต้อง ต้องลุยน้ำนะคะ ต้องลุยน้ำแช่สารเคมี เทยก็เลยไม่เอา เทยกลัว เทยย้าน เทยย้านสารเคมี เทยก็เลยบ่เอานะคะ เทยก็เลยบ่ฉีดพ่น เทยก็เลยต้องใช้มือนี่ล่ะค่ะ นี่ล่ะค่ะ ตัวกำจัดชั้นดีของเทย เหนื่อยก็พักนะคะ หายเหนื่อยก็สู้ต่อไป วันนี้ก็ต้องถอนแหละ เมื่อวานถอนได้นิดนึง ถอนได้ประมาณ กับสองว่าสามว่าอยู่จ้า เมื่อวานนี่เนาะ เราก็ถอนไป ตอนเย็นก็มาถอนน้องต้นหอมไปขาย น้องต้นหอมมินินะคะ ถอน ถอนยาย่าไปกี่ครั้งเราก็ไม่รู้ แต่ยาย่าก็เกิดงามเหมือนเดิมค่ะ บนดินน่ะเนาะ ในดินน่ะเนาะ มีเมล็ดยาย่าอยู่ประมาณ ล้าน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 เมล็ด หลายแห้ง เยอะมากจริงๆ ถอนปุ๊บเกิดปุ๊บเลยค่ะ เมล็ดพันธุ์ยาย่านะคะ เยอะมาก ปานนั้นเธอก็ยังถอนนะอยู่เนาะ รอบที่ถอนบางแปลง แปลงแรกที่เธอถอนนะคะ แปลงแรกที่อยู่ทางหน้าออฟ ข้าง ข้างหน้าออฟฟิศเลย ถอนไปแล้วหกครั้ง แต่ก็ยังเกิดเหมือนเดิม งามด้วย แปลงที่สองที่สามก็ประมาณรอบที่สี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แปลงแรกอาจจะถอนก่อนเพื่อน ถอนบ่อยนิดนึง แปลงที่สอง แปลงที่สองถึงแปลงที่ แปลงที่สองถึงแปลงที่ ที่ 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 ที่หก แปลงที่สองถึงแปลงที่หกถอนไปแล้วสี่ครั้ง นอกนั้นก็แปลงละสองรอบ สามรอบ แปลงสุดท้ายท่านได้ถอนจักเทื่อเลยค่ะ เขียวมาก หกอึกคืออยู่ค่ะ ไม่รู้มี โอ อาร์ ใหญ่หรือเปล่า เธอกลัวมาก เธอยังไม่ไปดูเลยค่ะ แต่ก็เริ่มมีหนูซิงตาสวดแล้วล่ะค่ะ ไปทำลงทำรังอะไรเยอะแยะ จะขุดรูเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ถ้าเกิดท่านไหนไปเคลียร์อยู่ค่ะ เธอเมีย เธอถอนมาตั้งแต่เห็ด เธอถอนหญ้ามาตั้งแต่เดือน เดือน เดือนตุลาปีที่แล้ว เดือนกันยา เดือนตุลานี่แหละ เธอ เธอมาเฮ็ดเนาะปีที่แล้ว เธอก็ถอนไม้เรียจนว่าฮอดเดือนนี้ ตุลา พฤศจิกา ธันวา มกรา กุมภา มีนา เมษา พฤษภา แปดเดือนแล้วค่ะที่เธอถอนหญ้าอยู่เนี่ยค่ะ เธอก็ถอนอย่างเงี้ยแหละค่ะ ปลูกไปถอนไป สู้รบตบมือกับยาย่าทั้งปีเลยค่ะปีนี้ ไปนาก็ถอนค่ะ ไปนาก็ต้องถอน ถอนหญ้าออกจากข้าว มาปลูกผักก็ต้องถอนหญ้าออกจากผัก เลิศ เลิศมาก เธอฉะนั้นเลิศมากค่ะ ซีซั่นนี้น้องต้นหอมมันหน่อยเนาะ มันอายุการเก็บเกี่ยวแค่เดือนเดียว มันก็เลยได้เห็นน้องต้นหอมอารมณ์ดีบ่ค่อยโดน บ่คือน้องลำซีนะคะ น้องลำซีอายุการเก็บเกี่ยวคือสามเดือน ยังได้เก็บ เห็นจนเบื่อเลยล่ะค่ะ ลำซีอารมณ์ดีมากทั้งสามเดือนเลยค่ะ จากนั้นก็สิเห็นน้องแมงเลิบอารมณ์ดี น้องกะเพราอารมณ์ดี น้องโหระพาอารมณ์ดีแน่แปลงสัน ซีซั่นนี้มีความหลากหลายมาก จะปลูกเยอะแยะ ปลูกอย่างละแปลงนะคะ ไม่ได้ปลูกหลาย ไม่ได้ปลูกแนวเดียวแบบทั้ง ทั้งหมดเลย คือ คือ คือลำสี คือน้องต้นหอม น้องต้นหอมปีนี้ได้เรียนรู้ ปีกายก็ได้รู้ ปีนี้เรียนรู้ มันต้องเรียนรู้ตลอดเวลาเนาะ ปีนี้เธอได้เรียนรู้ว่า เธอเฮ็ดเกินกำลังเจ้าของ คือคันสิเฮ็ดซ้ำเธอเฮ็ดมันเป็นถือว่าเป็นอุตสาหกรรมแล้วค่ะ เพิ่นก็ต้องเฮ็ดระดับใหญ่ก็คือการรดน้ำก็ต้องใช้สปริงเกอร์นะคะ การควบคุมหญ้าควบคุมหญ้า การควบคุมหญ้าก็ต้องใช้สาร เพราะว่าถ้าจะเอามือมันถอนไม่ไหวจริงๆนะคะ แปลงหนึ่งเธอใช้เวลาสี่วันถึงเสร็จ มันก็ไม่ทัน เพราะว่า เพราะว่าดูสิคะ ยังไม่ถอนเลย สามเดือน สองเดือนแล้วยังไม่ถอนเลยทางนั้นนะ มันก็เลยเป็นอะไรที่ไม่ทัน ยิ่งปีนี้ราคาไม่ดี บวกกับต้นหอมไม่สวย ถอนหญ้าไม่ได้ ก็คือไม่ได้ทุน <laughs> ปีนี้ไม่ได้ทุนเลยค่ะ อืม แต่เลยตนเนาะ ปีนี้เธอลงทุนหอมไปหกสิบกิโล ขายได้ ก็ถือว่าใกล้สิหมดแล้ว เพราะว่าหันหลังอ่านมันก็เอาไปขายบ่ได้เพราะมันบ่สวย ก็เลือกไปแต่อันสวยๆ หอมยังไม่ได้ครึ่งที่ลงไปเลย ที่ถอนไปขาย บ่ทันได้พอสามสิบกิโลเลยค่ะ เลิศบ่คะ เลิศแฮง บอกเลยว่าเลิศแฮงแล้วก็ราคาบ่สูงปีนี้ ราคาถูกมาก เราก็เลยต้องเป็นสาวคำหลุบเลยค่ะปีนี้ ก็ได้เรียนรู้ต่อไป แต่ว่าก็บ่ถอยดอกค่ะก็สิเอามาใส่อีกอยู่จักเดือนสองเดือนถ้าสิเอามาปลูกอยู่ ปลูกประมาณสองแปลงสามแปลงนะคะ แล้วก็ปลูกพืชอย่างอื่น ปลูกผักชนิดอื่นสลับสับเปลี่ยนกันไปนะคะก็สิเฮ็ดบ่ค่อยหลายเพราะว่าน้องต้นหอมมันมันต้องไม่ไม่มีหญ้าเลยถ้ามีหญ้ามันอาจจะ มันอาจจะสวยแต่ว่าก็บ่ได้มากนะคะมาเราก็เลยต้องแบบว่า กำจัดหญ้าให้ได้นะคะ ถ้ากำจัดหญ้าไม่ได้ก็คือไม่ได้ ถึงแม้ถึงแม้ว่าน้องสิเกิดมาสวย แข่งกันกับญาญ่าได้แต่ว่า เคยเห็นกุยช่ายว่ากุยช่ายที่เขาปลูกแบบ ปลูกแบบ แล้วเขาเอาอะไรครอบไว้นะให้มันเป็นแบบผักอ่อนๆแบบสีขาวไปหมดนะ ต้นหอมก็เป็นแบบนั้นแหละค่ะถ้าเกิดแข่งกับหญ้าหญ้าได้คือเขาจะยืดไปตามหญ้าหญ้าสูงเขาก็จะยืดแข่งกับหญ้าแข่งกับหญ้าหญ้าพอยืดปุ๊บเขาสิบ่มีความแข็งแรงบ่มีความแข็งแรงเพราะพอพอพอเราสมมติว่าถ้าถ้าสมมติว่าเราถอนเราเราเราจะถอนเข้าไปขายเลย มันจะเป็นผักที่อ่อน แล้วเปื่อยง่าย เขาเป็นจั่งซั้นถอนวันนี้คือเปื่อยวันนี้เลยก็เป็นไปได้ เพราะว่าเขาเขาแบบบอบบางมากนะคะ เขาบ่คือต้นหอมปกติ เขาเป็นต้นหอมแบบบอบบางและอ่อนแอ มันก็เลยเป็นบ่เป็นตาขายในความคิดของเทยเนาะ เพราะว่าต้นหอมที่เราไปขายก็คือมันสิเป็นต้นที่สมบูรณ์แข็งแรงนะคะ ต้นน้องก็สิแข็งๆจักก็บ่ถึงกับแข็งแบบหินแบบเหล็กแบบไม้นะคะ แต่ว่ามันก็สิบ่ได้อ่อนอวบเอียบบ่ได้ไม่ได้เปื่อยเน่าเสียหายง่ายนะคะ นั่นมันต้องเป็นแบบนั้นที่ถ้าเราเอาไปขายได้นะคะ แต่ว่าคันสมมุติว่าเราสิเอาไปขายแบบถอนออกจากหญ้าๆที่เขาสวยๆอยู่เขาสวยอยู่นะ ถ้าสมมุติว่าไปดูทางแปลงนั้นแปลงเกือบสุดท้าย ที่เขาเจริญเติบโตแข่งกับหญ้าๆเขาเขาก็ต้นสูงอยู่ ต้นประมาณนี้แหละ ถือว่าต้นสูงต้นใหญ่แบบมาตรฐานเลยแหละ แต่ว่าความความสวยเขาไม่ได้ เพราะว่าเขาอ่อนบอบบางจนเกินไป เขาเขาเสียหายง่ายว่าสิซะถ้าเราเข้าไปมัดเท่ากับมัดบ่ได้ เราจะมัดเป็นมัดแบบกิโลนะชั่งกิโลขายนะมันมันก็มัดไม่ได้ เพราะว่า มัดปุ๊บเขาจะอ่อนคอตกแบบนี้เลยเหี่ยวแบบมันดูไม่สวยเธอก็เลยไม่เอาเลย อ่าค่ะสำหรับซีซั่นนี่เนาะเธอกะเธอกับปักน้องโหระไว้แปลงหนึ่งโอเวอร์แมนปักน้องกะเพราเงินกะเพราทองได้ไปแปลงหนึ่งกะเพราแดงเลยนะเธอมาปักช่ำไว้น้องก็เริ่มติดแล้วล่ะ ก็ดีใจอยู่ที่น้องติดนะคะ แปลงหนึ่งนี่แปลงนี้เลย ไปทั้งแปลง ที่ปลูกไว้ มื้อนี้ก็ประมาณนี้ล่ะค่ะ ทำไปทำไหมไม่รู้ แต่แต่ที่แน่ๆบ่นทั้งคลิปเลยค่ะ <laughs> บ่นทั้งวอล์กเลยค่ะ กาไทยก็ขอขอบคุณนะคะ ขอขอบคุณจริงๆ ท่านผู้ดูท่านผู้ชมนะคะ ที่มีเกียรติทุกท่านที่ให้เกียรติเข้ามารับชมช่องศรีธัญญา Official หกสามเก้าห้า ของเธอนะคะ ก็ฝากในเด้อค่ะ ฝากฝากแน่ บางวันอาจจะมีสาระบางวันอาจจะมีสาระ บางวันอาจจะไม่มีสาระนะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็มีสาระกับบ่มีสาระก็ปะปนกันไปค่ะ ก็ฝากนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามรับชมวันนี้ไปแล้ว ฝากวอกหน้าแน่ว่าสิมาเว้าอีหยังแน่วอกหน้านะคะมื้อนี้ไปแล้วขอบคุณค่ะ